พาคุณผู้ชมนะคะไปดูรายงานของสื่อต่างประเทศที่รายงานการเตรียมความพร้อมของสวนเสือจังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะได้เตรียมตัวต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ค่ะ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานการเตรียมความพร้อมในการเปิดสวนเสือไทเกอร์คิงดอมในจังหวัดภูเก็ตตามโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้โดยนักท่องเที่ยวที่ได้รับการฉีดวัคซีนต้านโควิดครบโดสแล้วไม่ต้องกักตัวเมื่อเดินทางมาถึงจังหวัดภูเก็ตและสามารถเดินทางไปท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยได้หลังจากพักอยู่ในภูเก็ตครบ สิบสี่ วันแล้ว รายงานระบุด้วยนะคะว่าพนักงานกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสวนเสือไทเกอร์คิงดอมได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครบแล้วเพื่อเตรียมความพร้อมเปิดสวนเสือต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง โดยเขาบอกว่าที่นี่ค่ะมีเสือมากกว่า ห้าสิบ ตัว และเคยต้อนรับนักท่องเที่ยวเกือบพันคนต่อวันในช่วงก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขณะที่ช่วงนี้นะคะมีผู้เข้าชมสวนเสือวันละไม่ถึง ยี่สิบ คนเท่านั้นก็ได้รับผลกระทบไปตามๆกัน ขณะเดียวกันนะคะทางรอยเตอร์ก็ได้ระบุด้วยนะคะว่ารัฐบาลไทยตั้งเป้าหมายว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ราว หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน คนในช่วงไตรมาสที่สามของปีนี้ซึ่งก็ยังถือว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่น้อยมากเมื่อเทียบกับช่วงเดียวของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากกว่า สามจุดสาม ล้านคน ขณะที่จังหวัดภูเก็ตนั้นถือเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดทำให้มีจำนวนคนที่ตกงานแล้วก็มีธุรกิจที่ปิดตัวล้มลงไปจำนวนมากเลยนะคะ